ข้าวของเราก็พักให้เย็นนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ทำให้แบบร่วนๆหน่อยนะครับนี่นะจะได้ผัดง่ายนะครับ ส่วนเครื่องที่จะผัดก็จะเป็นกระเทียมสับ หอมแดงสับนี่นะฮะแล้วจะเป็นกะปินี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการผัด เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับ เปิดไฟท่านผู้ชม เราก็มาเติมน้ำมันเลยนะครับ เราจะผัดกะปิของเราก่อนนะครับ เราก็ลงเป็นกระเทียมสับนะครับ ลงไป หอมแดงสับลงไปครับ ผัดกระเทียมกับหอมแดงให้หอมก่อนนะครับ ให้สีออกเหลืองๆนิดนึงนะครับ เวลาผัดข้าวจะได้หอมๆนะครับ อย่าใจร้อนนะท่านผู้ชม เวลาผัดข้าวนะครับ ต้องให้กระเทียมเหลืองหอมก่อนนะครับ พอหอมกับกระเทียมเราเริ่มเหลืองเปลี่ยนสี เราก็จะมาลงเป็นกะปินะฮะ สูตรก็จะไม่ตายตัวนะฮะท่านผู้ชมสำหรับกะปินะครับ อยู่ที่ความเค็มแต่ก็จะไม่หนีกันมากสำหรับรสชาติกะปินะฮะ ก็คือ1ช้อนโต๊ะจะได้ประมาณ8กล่องท่านผู้ชม สูตรนะฮะ ผมก็จะลงประมาณ4ช้อนโต๊ะนะฮะ เพราะว่าทำข้าวกล่องประมาณ20กว่ากล่องนะฮะ ผมจะเผื่อนิดนึง นะครับ แล้วก็ชิมเอาตอนท้ายก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม4ช้อนโต๊ะ ก็จะได้ประมาณ20กล่องเศษๆ ผัดกะปิกับหอมกับกระเทียมซ้ำไปอีกนิดนึงนะฮะ ใช้เป็นไฟเบาเลี้ยงไปก่อนนะครับ สำคัญตอนผัดกะปินี่นะฮะ พอกะปิเราหอมแล้วนะครับ เราก็จะมาเติมเป็น น้ำนะฮะน้ำเปล่าพอประมาณนะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชม ประมาณครึ่งถ้วยนี้นะฮะ ถ้วยซุปเรานี่นะครับ นี่นะพอกะปิเริ่มห้วนนะครับท่านผู้ชมก็จะมีความหอมมากขึ้น หอมมาก สีก็เริ่มชัดเจนแล้วนะครับพอเคี่ยวมา ช่วงท้ายก็คนเร็วนิดนึงนะฮะ กะปิเราห้วนแล้วนะครับ อย่างนี้นะฮะ เบาไฟครับก่อนที่จะลงข้าวนะฮะเดี๋ยวกะปิเราจะไหม้ แล้วก็มาคลุก ข้าวกับกะปิเลยนะครับ นี่นะฮะเขาเรียกว่าข้าวคลุกกะปินะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องใช้ไฟแรงก็ได้นะฮะ คือกะปิเราหอมแล้วนะครับ ใช้เป็นวิธีคลุกกับไฟเบาๆไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นข้าวเป็นก้อนที่ยังไม่เข้ากันก็ใช้เป็น ตะหลิวหนึ่งอันแล้วก็ใช้บี้บี้บี้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ข้าวคลุกกะปิเราก็ได้นะครับสีสันก็กำลังสวยนะครับนี่นะฮะ